ทำไมคนไทยถึงชอบกิน KFC จากประวัตินะคะ เราได้ข้อมูลกันมาว่า บางคนบอกว่าออกแนวกินได้ทุกคนละมั้งครับ อาหารอื่นๆมันก็อาจมีคนที่กินไม่ได้หรืออะไรบ้าง แต่ไก่นี่หายากที่จะมีคนกินไม่ได้ นี่คือเหตุผลแรกนะคะ บางคนก็บอกว่าง่ายไวครับที่ต่างประเทศก็เป็นนะครับ บางคนก็บอกว่าน่าจะเป็นเรื่องสะดวกรวดเร็วมั้ง เดินเข้าไปสั่งถือกลับไปกินที่อื่น หรือนั่งกินที่ร้านก็ได้ มีเป็นเซตพร้อมเครื่องดื่มเรียบร้อย ถ้าไปนั่งตามร้านต้องหาโต๊ะนั่งรอพนักงานมารับออเดอร์ ต้องนั่งเลือกเมนูคิดตังในหัวคร่าวๆด้วย เสร็จแล้วกว่าจะมาเสิร์ฟทีละอย่าง กินเสร็จรอจ่ายตังอีก อันนี้ก็ถือว่าสะดวกและรวดเร็ว บางคนก็บอกว่าเด็กๆชอบกิน KFC เลิกเรียนก็ไปกินไก่ทอดได้ ความสุขของพวกเขาอย่างหนึ่ง และ KFC ก็ได้รายได้ไปด้วย แถมยังจัดโปรเยอะตลอด และบางเหตุผลนะคะก็บอกว่าราคาถูกอิ่มท้องอร่อยง่าย safe zone มันกินง่ายครับ ส่วนตัวผมก็กินที่ไทยบ่อย เพราะที่อื่นรสชาติไม่ได้เลย ไก่เผ็ดไม่มี ถึงมีก็ไม่แซ่บเท่าของประเทศไทย แถมน้ำจิ้มมันถูกปาก เครื่องเคียงก็เยอะ ขนมนมเนยรวมครบ แล้วไปนั่งกินเล่นๆที่นั่งสบายๆ ที่ไหนก็ได้ ยังมีเหตุผลอื่นๆอีกนะคะ ที่บอกว่าไม่ต้องลุ้นรสชาติ ราคาเข้าถึงได้ ไม่ต้องรอนาน เด็กๆชอบทานไก่ทอด ต่างประเทศก็นิยมมากครับ ไม่ใช่แค่เฉพาะในประเทศไทย สรุปโดยรวมนะคะ คนไทยชอบกิน KFC เพราะรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์กรอบนอกฉ่ำใน มีการปรับรสชาติให้เข้าถึงคนไทย มีหลากหลายและมีโปรโมชั่นที่ดึงดูดใจ ความสะดวกสบายแล้วก็ภาพลักษณ์แบรนด์นะคะ ที่แข็งแกร่ง ผ่านการตลาดที่เข้ากลุ่มลูกค้าได้ดี โดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ค่ะ เหตุผลที่คนไทยชอบ KFC นะคะ ก็เพราะว่ารสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ ไก่ทอดของ KFC มีรสชาติและสัมผัสเฉพาะตัวที่อร่อย กรอบนอกฉ่ำใน ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของคนไทย การปรับรสชาติให้เข้ากับท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นรสชาติที่เผ็ดจัดจ้าน มีรสชาติที่ถูกใจคนไทยอย่างไก่วิงแซบนะคะ ก็เป็นที่อร่อยถูกใจ มีความหลากหลายของเมนู มีโปรโมชั่นที่ราคาถูก ทานได้เร็ว และโดยเฉพาะสมัยนี้นะคะ ทุกอย่างก็คือเร่งรีบไปหมด ไม่ว่าเราจะต้องเดินทางหรือไปทำงาน การทานไก่ KFC ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่สะดวกและรวดเร็ว สามารถกลับไปทำงาน หรือกลับไปทำธุระอย่างอื่นได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น
ส่วนอันนี้ก็เป็นเซตข้าวของมินเองนะคะ ที่มินทานบ่อยที่ KFC ค่ะ หลักๆเลยนะคะ มินจะชอบทานสลัดผักนะคะ ข้าวยำไก่แซบวิงแซบนะคะ แล้วก็ทาร์ตไข่ค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้เขาก็มีข้าวผัดด้วยชอบมากเลย